มื้อแรกมาถึงแล้วจ้า เอาย่องเอื้อยแล้ว <laughs> เอาย่องเอื้อยแล้ว เอา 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 แข้วกำลังแหลมๆ เลยจ้ะ แข้วยังทันละเปลี่ยน ยังทันละเปลี่ยนแข้ว อย่าไปหยุมถืกตาเอื้อยเด้อลูกเด้อ เอื้อยเจ็บนะ อุ้ย รักกันดีเนาะ ตายแล้ว เฮือนข่อยจะพังย้อนนี่ล่ะ หยุมกันละ เอาหยุมกันละ เอาหยุมกันละ เอาหยุม หยุมกันเข้าไป อะตึงนั่น อะตึงนั่นนั่น อาหมาตัวน้อยๆ ตัวใหญ่ๆ อย่างนี้ มื้อแรกก็หยุมกันแล้วพี่น้องเอ๋ย อาเบาๆ นั่น ปีหนึ่งกับจักเดือน 7 8 9 10 7 8 9 ปี 2 เดือน เบาๆ ปี 2 เดือน นางนี่ 2 เดือน 2 เดือนกว่า อันนั้นก็ปี 2 เดือนกว่า ไล่ๆ กัน เกิด อาเบาๆ เกิดเดือน 7 วันที่ 8 นางนี่ก็เดือน 7 แต่ว่าวันที่ 18 แต่ว่าคนละปี เดือนเดียวกัน แต่ว่าคนละปีซื่อๆ <laughs> มันอีหยังสิตรงเป๊ะขนาดนี้เนาะจ้ะ ขาดแต่มื้อซื่อๆ อุ้ย อย่าดื้อ โย มันของเรา มันยังไงมันก็ต้องเป็นของเราอยู่ดี ใช้เวรใช้กรรมกันต่อไปเด้อจ้ะ ใช้เวรใช้กรรมกันต่อไป <laughs> โอ้ย อีกนานนะจ๊ะ งานนี้ นางนี่นอนเฝ้า อีกสองตัวนั้นนางบ่ออกมาข้างนอกเลยจ้ะ นางยังบ่ยอม ยังบ่ยอมรับ ยังบ่ยอมรับน้องอยู่ เพราะว่าน้องใหญ่เกิน น้องโตใหญ่กว่านางจ้ะ เห็นนะ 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 โคมกันละ เดี๋ยวจังไหนน้องใหญ่ก่อน เบิ่งหน้า เบิ่งแต่หน้ากับขากันแล้ว ฝ่ามือ ฝ่าตีน <laughs> ฝ่าตีนเอื้อยกับฝ่าตีนน้อง <laughs> ห่างกัน ฝ่าตีนน้องกับฝ่าตีนเอื้อย ส่ำกัน <laughs> หยุมหัวกันแล้ว เอา หยุมกันเข้าไป เอา มีความสุข ไง ขนาดฝนตกไงจ้ะ ถ้าฝนตกนาง ปกตินางเบาๆ นางสิแล่นไปตากฝน มีน้องมา บ่พาน้องไปตากฝน มีหามไว้ หยุมกันแล้ว เอาเข้าไป เอามีความสุขเลย มวยถูกคู่ เดี๋ยวใหญ่ขึ้นไปให้คักบรรลัยละบ้านข่อย เพราะว่าอีกสามตัวนั้นอยู่ในเฮือนนั่นเนาะ สามตัวเนี่ย กับตัวเนี่ย คือนางคนละไซส์กันไง แฮงสู้กันบ่ไหว เขาบ่อยากเล่นนำนาง นางเบานั้นตัวใหญ่นะ ตัวนี้ถึงตัวน้อยแต่ว่านางแฮงเด้อ 2 เดือนจักโล 7 โลกว่า 7 โลกว่า หนักกว่าไอ้เนี่ย ไอ้คิวน้อยเนี่ย คิวน้อยนี่ประมาณ 4 โล 2 ขีด 4 โล 2 ขีด ไอ้เนี่ย ส่ำว่าไอ้คิวสองตัวเลย นอนให้น้องหยุมแล้ว <laughs> คือสิฮักกันคักเนาะเบาเอ้ย นอนให้น้องหยุมคักหยุมแน่ เอา รักกัน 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 คันซั่น มามีก็ใช้เวรใช้กรรมต่อไป เอาเข้าไป หยุมกันเข้าไปสูน่ะ บรรลัยน่ะ บรรลัยมาแล้วบ้าน บ้าน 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 นอนพักผ่อนนะ มามีไปทำกับข้าวเด้อ มามีจะไปทำกับข้าวก่อน เอา อย่าไปตากฝน เข้ามามันลื่น เบา กลับมาเดี๋ยวนี้ พาน้องเข้ามาเดี๋ยวนี้ ไอ้เบา มันลื่นนะลูก มานี่ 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 อย่าเลย เอิ้นบ่ฟัง เห็นบ่ บอกบ่ฟังนะ มาแม่ เบา เบา น้องหาแต่ฉีดวัคซีนกันนะ น้องหาแต่ฉีดวัคซีน จะไปตากฝนนะลูก โอ้ย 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 เมื่อวานหาแต่ฉีดวัคซีนเลยเนาะ ขี้ บา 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 บายบายลูก บายบาย โอ้ย เบารักน้องจังเลย เบามันรักน้องจังเลย กินน้ำ ไปกินน้ำ ไปกินน้ำ ไป ไปกินน้ำ กินน้ำ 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 ไปกินน้ำ กินน้ำ กินน้ำ ไปกินน้ำ กินน้ำ กินน้ำ ไปกินน้ำ กินน้ำ กินน้ำ ไปกินน้ำ กินน้ำ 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 อุ้ย ตุ้ยนุ้ย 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 ไปแล้ว ไอ้ตุ้ยนุ้ย ตุ้ยนุ้ย ตุ้ยนุ้ย กินน้ำ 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 ยังบ่ตั้งชื่อ บ่รู้สิตั้งชื่อหยัง มาฮอดกะเทิงขี้เทิงเยี่ยว <laughs> อย่าเอาออกไปตากฝนให้ลูกนะ โอเคแล้วนะจ๊ะ ส่ำนี้แล้วจ้ะ ยาวเหยียดแล้วมื้อนี้ 5 นาทีแล้ว อุ้ย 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 ไปแล้ว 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 5 นาทีกว่าแล้ว ไปแล้ว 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 หลายหลาย มันเจ้าสิเบื่อ ปล่อยให้นางหยุมหัวกันก่อน